เอาเลยครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวพบกับเกม State of Decay ในโหมด heartland นะครับ ดินแดนสนธยา <laughs> โอเค มีภารกิจให้เราต้องทำนะฮะ แต่ว่าผมอยากจะไปหาของก่อนที่จะทำภารกิจนะครับ อ๋อ part นี้ก็อยากจะพาทุกคนไปหาของบ้างนะ บางคนอาจจะเห็นผมทำ quest นะ ก็ไม่เป็นไรนะ เอาคันไหนไปดี คันไหนไปดีนะ คันนี้แล้วกัน อุ้ยติดแล้ววะ นี่เราคันนี้ดีกว่า ว่าแต่ในตัวเรามีอะไรบ้าง ก็มีของใช้ได้อยู่ Let's go อือหือ มาถึงก็ทนเลยครับ ทีแรก บอกเลยว่า ผมชอบเล่นมากเลยนะ เกม State of Decay เป็นเกมที่ผมเล่นแล้วไม่เคยเบื่อเลยนะ จริงๆ หลายๆคนคงจะถามผมว่า พี่ พี่เล่นทุกวันเนี่ย พี่เล่นประจำเนี่ย ไม่เบื่อหรือยังไงฮะ ผมก็ตอบตรงๆเลยครับว่า มันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เราแบบว่าเบื่อๆบ้างนะครับ ช่วงเวลาที่แบบไม่อยากเล่นบ้างนะ มันมีอยู่แล้วครับ แต่ว่าจะให้เบื่อแบบแบบไม่เอาเลยดีกว่าเกมเนี้ย คือแบบมันไม่ มัน มันไม่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
Not sure if it's dead yet.
ผมบอกเลย มันเป็นเกมที่แบบสนุกมากๆ ผมชอบเล่นมากเลย ตรงนี้เราหาไปแล้วนะครับผม คือเคลียร์แล้วนะครับ เรียบร้อย คือไม่มีอะไร
So damn tired.
ทีนี้เราก็ต้องไปที่อื่น นั่นนะ นั่นนะ อือหือ อือหือ จังหวะ มันเหนื่อย ว่าแต่เราจะไปตรงไหนดี อืม งั้นเราไปตรงนี้ดีกว่าเนาะ เพลงเพราะมากเลย โอ้โห จะทิ่มเอาหัว แหมรถคันนี้ อยากจะเอากลับบ้านซะเหลือเกิน เฮ้ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมกันมาอย่างยาวนานนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะ ถ้าไม่มีทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าจะทำคลิปไปยังไงต่อนะฮะ เฮ้ย อยากให้ทุกคนได้แบบว่าดูเยอะๆนะครับ เพราะว่าทุกคนเป็นแรงบันดาลใจให้ผมมากๆเลย ซึ่งผมแบบว่าสร้างงานสร้างรายได้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณมากครับ จริงๆ จากใจ ตรงนี้ไปได้ใช่ไหม ตรงนี้หาไปแล้วนี่หว่า เราต้องไปทางนี้แทน นี่นี่ทางนี้ นี่ ในนี้ ในดงนี้แหละ โคตรเยอะ โคตรเยอะ อือหือ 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 กิ้ง กิ้ง กิ้งหลบก็ยังไม่พ้น นี่ไง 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 อืม มันเป็นยังไง ฮะ ไหนบอกมาสิ <laughs> โขนาดเช้าแล้วนะเนี่ย ก็ยังลำบากลำบน
What a treat.
มีของที่ดีอยู่นะครับ ตรงนี้มีแค่ กล่องเดียว
Hey, neighbor. I got another proposition for you. Come on over when you can.
รู้สึกว่าจะมี quest มาอีกแล้วนะครับผม เป็น quest เสริมก็คือตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังแล้วกัน ตรงนี้มีของดีเลย ว้าว น้ำมันหนึ่งถัง น้ำมันอีกแล้ว ชีวิตจะรวยน้ำมันแล้วเนี่ย กระสุนปืนระเบิด
I'm already full up.
แถมนี้มีระเบิดควันด้วยนะ เราต้องซื้อที่นี่สักที่หนึ่งอะ ให้เป็นที่เก็บของไปอะ ไม่เป็นไร ระเบิดควันเราไม่เอาเนาะ โอ้
My bad.
โอ้ ลั่น เป็นกลุ่มเป็นก้อน ผมบอกเลย มากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งครับ จังหวะนี้ อึ๊บ หืม มาเนี่ย นี่ไง
That is a lot to carry.
มันไม่รู้ตัวหรอก มันไม่รู้ตัวหรอก ว่าเราอยู่ไหน มันไม่มีทางรู้ อย่าลั่นอีกทีนึงแล้วกัน <laughs> บ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ เหมือนมันจะได้ยินเสียงฮะ เหมือนมันจะรู้และได้ยินเสียง
I dropped off the goods.
เอาละ เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อความแน่นอนและปลอดภัย <laughs> คือการหลีกเลี่ยงนะครับ คือสิ่งที่ดีที่สุด โอ้ย เหนื่อยเหลือเกิน ดำเนินของพี่ มียาครับ อือหือ อือหือ มันเป็นยังไง เอาของต่อ บ้านหลังนี้ต่อเลยครับ สามแห่งใช่ไหมที่นี่ ใช้สูตรในการวิ่งวนเอานะฮะ <laughs> วิ่งวนหนีมันไป อุ๊ย นั่นไงลั่น แล้ว
Yep, that's not good.
มันหันมาแน่ครับ มันหันมาแน่ จังหวะนี้
No room for that.
ของเต็ม ทิ้งนี่ไปก่อนแล้วกัน เอานี่มาก่อน ลบๆ อุ้ย เกือบแล้ว เกือบโดน เกือบโดน หืม หืม ยังไงครับ ยังไงครับ
We might want to clear out a few infestations before things get really bad.
ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน เราเคลียร์ไปละอีก เออ ตรงไหนที่เป็นควรที่จะเป็นเอาโพสเราดีวะ <laughs> เรียกไม่ถูกเลย เป็นสถานที่เก็บของอะ่ะ เราต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีนี่คือแบบ ตรงนี้มันแท็กได้ไหม ที่นี่จะเป็นยังไงนะ รู้สึกว่าจะไม่มีที่ให้แท็กฮะ โอ้โห มันควรจะมีที่ให้แท็กหน้าตรงนี้ มีน้ำยาก็จริงครับ แต่ไม่มีที่ให้แท็ก แต่มีมีมีอยู่ครับ ก็คือ โอ้ เอาโพสเราเปิดมาเยอะละ พอเราอัปเกรดบ้านไป ตรงนี้เลย ซื้อร้านกาแฟตรงนี้แหละ ดีมาก
Yo, the new outpost is prepped and good to go.
ร้านกาแฟที่นี่ดีมากครับผม เพิ่มอารมณ์ด้วย
Mm,
บอกเลยว่าอย่าง แจ่ม
I like that.
ปึ๊บ โอ้ บอกเลยว่าดีครับ ปึ๊บ เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาของให้หมดนะครับ ไปฟาร์มของให้เกลี้ยง อย่าให้เหลือ ด่านนาดีครับ
I doubt there's anything good in here.
ผมรู้ว่าทุกคนคงจะเบื่อนะ ในการฟาร์มของนะครับผม แต่อย่าเพิ่งเบื่อครับ ยังไงทุกคนต้องอยู่กับผมอีกยาว อืม อืม เอ้ย เราเล่นโหมด
That is a lot to carry.
เราเล่นโหมดธรรมดามาเยอะแล้วนะฮะ ลองมาเล่นโหมดแบบนี้บ้างนะผม น่าจะแบบน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะ เอาชีวิตรอดในโหมด heartland แบบเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับ เก็บเกลี้ยงครับตรงนี้ ไอ้ถึงเก็บยัง เอ้าปีนขึ้นไปทำไมครับเนี่ย คุณเพื่อน อ๋อ เป็นกระดาษ หลังนี้เลย
Locked up tight.
กระแทก แล้วก็ปิด
Way too loud.
เพื่อความปลอดภัย แล้วก็เก็บของอย่างรวดเร็ว มีน็อต ไม่มีเหล็กนะครับผมบ้านหลังนี้ มีระเบิดวางนะ ซอมบี้ได้ยินเสียงด้วยนะครับ ตอนนี้ คือแบบต้องรีบสับเกียร์หมาอย่างเดียวตอนนี้ <laughs> ป่ะ เราไปที่ร้านกาแฟตรงนี้แล้วก็ไปหาของรอบๆนี้นะ น่าจะดีอยู่ ไป let's go เดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจแล้วนะครับ ตอนนี้ ขอฟาร์มบริเวณนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งก่อน ปึ๊บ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  เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ ในห้องนี้จะมีอะไรบ้าง
Okay,
โอเค
we good.
มีอาหาร
Heavy.
มีกาแฟแจมแจม มีน้ำสปอนเซอร์ <laughs> อร่อยเลยจังหวะนี้ น้ำมันโคตรเยอะ เก็บไปครับ อื้อหือ ผมบอกเลยว่าถ้าเล่นเกมนี้จบเนี่ยเสียดายของมาก <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราฟาร์มของเพื่อที่จะแบบอยากรู้ว่าเราสามารถฟาร์มได้เท่าไหร่นะฮะ ได้กระสุนเยอะมาก เกมนี้คือจะเน้นกระสุนมากนะ ในโหมด heartland เนี่ย เราจะเจอกระสุนค่อนข้างเยอะ กับปืนเนี่ย
My back's already killing me.
ไปฟาร์มตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มีเหล็ก ด้านในนี้ ด้านในนี้ ขึ้นไป ปึ๊บ ปั๊บ โอ้ เหล็ก ได้เหล็กมาทำไมของมันเยอะจังวะ ต้อง
Not enough pockets for that.
ต้องสงสัยต้องซื้อที่นี่เป็น เป็นเอาโพสที่บ้านแล้วนะ ซอมบี้มาแน่นอนครับ ที่นี่เป็นแหล่งของพวกมัน
Something doesn't feel right.
อืม ยังไง
You like that?
ยังไง ล้มสิ ล้มสิ เดี๋ยวไม่จบพอดีครับ เดี๋ยวมีอีก
Yeah, I'm good at this.
หืม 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 จบนะ จบยัง
Yo, the new outpost is prepped and good to go.
ว้าวเก็บให้หมดนะครับ โอ้ ได้ของดีด้วย ได้ขวานแบบเดียวกันเลย
I can't carry that much.
นะผมขอดูหน่อยดิ โอ้ ขวานลายเป็นไงวะ อ๋อ สีขาวๆแบบนี้นะ เล่นมาตั้งนานไม่เคยดูลายขวานเลย <laughs> ตรงไหนอีกครับ นี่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  ได้อุปกรณ์เยอะอยู่
Nothing left here.
ตรงนี้มีไหม หมดเกลี้ยงแล้วครับ ไม่เหลือละ ตอนนี้ก็เหลือแค่ มีเหล็กอันนึงครับผมที่เอาไปยังไม่ได้เอาไป เราต้องไปเก็บที่รถก่อน ตรงนี้มีบ้านแดงไหม ดูแล้วไม่เห็นนะ ไม่น่าจะมี ถือเอาโพสใกล้กันเลยนะผม <laughs> เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันตรงนี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเอาเหล็กอันนี้แล้วก็ไปเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยว quest จะรอนานแล้วจะหายไป เดี๋ยวจะไม่มันกัน เดี๋ยวทุกคนจะไม่มันกัน
That's pretty heavy.
ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เก็บป้าย อยู่ตรงไหนวะ quest อยู่ตรงนู้นเลยนะห้าร้อยกว่าเมตร จัดป้าย รถคันนี้มันโคตรดีเลยครับผมบอกเลย เป็นรถที่แบบว่าเร็วมาก ถอยหลังเร็วมาก เข้าซองเร็วมาก คือแบบดีมากอะเอาจริงๆ เป็นรถที่แบบน่าสนใจมาก ดูดิ โอ้โห โคตรเร็ว โคตรไว ดิฟได้ดั่งใจ วัยรุ่นเลย เออ แต่อันนี้ อันนี้เกินไป
Well, hey there.
<laughs> ฮะ ยังไงครับเพื่อน อ่ะ ช่วยเขาสักหน่อยแล้ว กัน
Perfect, Tom. You can just grab it from their shed.
นะเขามี อะไร
No need to bother.
บ้านหลังนี้เขามีอะไรนะ ผมหาของไม่ ครบเลย
Oh yeah, that's cool, yo.
เขาอยู่ที่นี่ไง ผมเลยหาของไม่ได้
Yeah, it's time to look elsewhere.
เยี่ยม แต่ก็มีของอยู่ ชั้นสองขึ้นไม่ได้นะ น่าจะหมดละ ให้ไปไหนเนี่ย ให้ไป เออไม่ใช่ ให้ไปตรงนี้ โอเค มา quest เอาไว้นะ โดดไปเลย โอ้โห โอ้ โคตรแรง นี่ รถคันนี้มันโคตรแรงอ่ะ ผมบอกเลย โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็น โอ
Well, great.
้
We left shit lying around and it got broken. Nice job.
มี quest ให้มาทำเรื่อยเลยนะ แต่อย่าพึ่งดิ เอาทีละอย่างดิเพื่อน โอ้โห วู้ฮู้ โคตรมันเลย โอ้โห การล้อต้นไอ้นี่มันดีมาก ดูดูมุม ดูมุมเนี้ยเหมือนคนขับรถจริงๆอ่ะ โอ้โห ใจเย็นใจเย็น
Hello.
อือหือ ติด กำแพงเลยทีเดียว
You can come in if you're friendly.
อ่ะฮะ ปีนไม่ได้ว่ะตรงนี้ ต้องปีนตรงนี้ <laughs> วิ่งเบาๆไม่ได้นะ ต้องวิ่งแรงด้วยผม
Okay. We good.
โอเคมาแล้วเพื่อน
Great.
โอ้โห บอกเลยว่ายับยับ เนี่ยเจอแล้วมอด ใครเขาอยู่ในนี้วะเนี่ย โอ้โห ลั่นสองที
Are you... Ray wants me to say no.
มาอยู่ในนี้เฉยเลย
But honestly, she's alone, she's miserable.
อ่า ผม ขอทิ้ง
I think she wants everyone to hate her. Go ahead and take the barrel.
ทิ้งยาวิ่งอัน นี้ไป
Maybe she'll stop telling everyone we cheated her.
อือฮึ
Okay.
มันมาแล้วเพื่อน บอม เอาบอมมา โอ้โห มันจ้องจะเล่นงานผมก่อนเลย หืม หืม ยังไง ยังไง ยังไงครับ อือหือ มาสิครับ
Okay, running on empty.
ก็มาดิครับ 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 มานี่
We heard about some good stuff nearby.
มานี่
You want to check it out?
มาดิ มาจะเยอะในขนาดนั้น มาเยอะในขนาดนั้น อือหือ อืม โอ้ เหนื่อยโคตร
Oh.
เฮ้ย เงียบ เงียบปากไป Boomer Boomer โอเค ล้มแล้ว ล้มแล้ว เราทำอะไรได้บ้าง เราสามารถเก็บได้ เก็บมันได้ เก็บมันได้ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บ โอเค
No room for that.
ได้ยามาว่ะ ได้ยามา ไม่ใช่ที่ต้องที่เราต้องการ อ๋อ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ไอตัวกรีดนี่หว่า อุ้ย โอ้โห เฮ้ย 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 ลบ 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 อื้อหือ ปิดประตู เปิดประตูก่อน <laughs> เปิดประตูไว้ก่อน ไป เอาของ ไปคืนเขา
I better stay away from the plague zombies.
ชีวิตโคตรต่อ
I'm not feeling too good.
เนื่อง quest ต่อเนื่องเลยครับ จังหวะนี้ เย้เฮ้มาถึงแล้ว ลิฟต์โอ้โห ลิฟต์เข้าซองอย่างสวย แต่ไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็จัดว่าได้อยู่ โอ้เฮ้ย วาร์ปเฉย นี่ไง นี่ไง อย่ามายุ่งกันเรา
Let's see that old water barrel. Where is she?
โอเค
And right out from under Ray Santos's nose.
เอาไป
I think this water's gonna taste twice as
มีอะไรขายบ้างวะเนี่ย
Don't you worry. I deliver on my promise.
เอ้า ปิดปิดบ้านเฉย
All the water you need coming your way.
อยู่คนเดียวอยู่ได้เหรอเพื่อนฮะ
Take care, you hear?
น่าจะอยู่ได้แฮะ โอ้เนี่ย Auto Shop ที่คามลูกธนูเหรอ น่าจะใช่มั้ง
I can't carry that much.
น่าจะใช่แหละผมว่า เดี๋ยวค่อยมาซื้อมาแล้วกันปล่อยมันก่อนแล้วกัน ซอมบี้ เอาเอาเอามาจากไหนหืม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 ปากขึ้นรถ กลับบ้านดีกว่าครับผม โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน โดยการขับรถเนี่ยแหละนะครับผมกลับบ้าน แล้วเจอกันนะ คลิปหน้าสนุกแน่นอนครับ อย่าลืมติดตามนะ บ๊ายบาย